เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อพันธุ์หอมแพงๆนะคะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆนำหอมที่อยู่ในครัวเนี่ยมาปลูกกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีวิธีปลูกยังไงแล้วเขาจะเกิดไหมสักครู่ค่ะ ถ้าเราเจอกันครั้งแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่มีประโยชน์เป็นประจำจากช่องป้าอ้วนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็แกะเปลือกออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัด ตรงรากของเขานะคะ ปาดหัวเล็กน้อยค่ะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็จะตัดประมาณนี้เนาะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้จ้า ก็จะทำทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เขาเรียก หอมแขกนะคะเพื่อนๆ หอมแขกที่เหลือจากในครัวค่ะ พอเขางอกอย่างนี้ก็จะเกือบจะฝ่อแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ สามารถนำมาปลูกได้นะคะ อ้าวลูกสาวมาช่วยอีกแล้ว <laughs> ลูกสาวมาดูว่าหม่าม้าทำอะไรนะ นี่เลยจ้ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการปลูกหอมเลยค่ะเพื่อนๆ ระยะของการปลูกหอมก็ป้าอ้วนจะใช้ระยะทั้งหมด 40 เซนติเมตรนะคะ 40 คูณ 40 โดยประมาณนะคะ ก็จะใช้ไม้เสียบ แล้วก็วนๆๆนิดหน่อยเพื่อที่จะให้ หอมของเราเนี่ยลงไปปลูกได้ง่ายนั่นเอง พอดีกับหัวหอมนั่นเองค่ะ วิธีการปลูกก็ไม่ยากนะคะ อ้วนก็จะใช้ หอมแล้วเนี่ยเอาด้านที่เป็นด้านรากเนี่ยลงนะคะ แล้วก็ บีบดินนะคะ นี่เลยจ้ะ เราก็จะไม่กลบดินให้มิดนะคะ ก็จะโผล่ไว้เล็กน้อยนะคะ สัก ครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลยจ้ะ จะไม่ให้ดินกลบข้างบนเลยทีเดียวนะคะ ก็จะทำอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งแปลงเลยค่ะ มาดูหอมกันนะคะ หอมเราอายุ 2 วัน ตอนนี้เริ่มที่จะงอกออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นยอดอ่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ ออกมาปริมๆเลยนะคะ ส่วนวิธีดูแลก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่รดน้ำเช้าเย็นค่ะ มาดูวันที่ 3 นะคะ หอมของเราก็ ออกมาสัก 3 นิ้วได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเริ่มออกมาให้เห็นแล้วนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ ชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะเพื่อนๆ พออายุ 5 วันหอมของเราก็ เริ่มผลิใบออกอย่างเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มแตกกอด้วยนะคะ นี่เลยจ้า ส่วนช่องว่างที่ไม่เห็นนี่จะเป็นหอมที่เขาฝ่อนะคะเพื่อนๆ มันก็จะไม่เกิดนั่นเอง นะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากปลูกก็ดูด้วยนะคะ ถ้าหอมฝ่อนี่เขาก็จะไม่เกิดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดก็จะอาจแกรนๆนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ ส่วนหอม 7 วันแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยคอกนะคะ วันนี้ป้าอ้วนจะได้ปุ๋ยคอกที่เป็นขี้แพะนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมี ปุ๋ยคอกแบบอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็โรยสัก 1-2 ช้อนนะคะ รอบๆต้นหอมของเรานั่นเองค่ะ การใส่ปุ๋ยป้าอ้วนเลือกที่จะใส่ช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงเช้าเป็นช่วงที่ มีการสังเคราะห์แสงแล้วก็สามารถดูดปุ๋ยเข้าไปได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ ปัญหาในการปลูกหอมแทบไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โรคแมลงไม่มีนะคะ จะมีแต่หอมมันฝ่อเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดนั่นเองนะคะ เมื่อโรยปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำเลยค่ะ รดชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ วันที่ 10 แล้วค่ะ ต้นหอมของเรานะ ตอนนี้พร้อมทานแล้วนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปของ การปลูกหอมของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เผื่อที่จะไม่พลาด คลิปดีๆ สาระดีๆ ที่มีประโยชน์จากช่องป้าอ้วนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ